ก็คือได้หกหกสี่กับ หกหก
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
ใช่
เท่ากับได้บนล่างเลยใช่ไหมแม่
เขาได้บนล่างแต่ หกหกสี่น่ะมันเป็นตัวโต๊ดเนาะมันไม่ตรง
อืม ครับ สามตัวหกหกสี่แล้วก็ห้าห้าแปดใช่ไหมแม่
ใช่และทะเบียนรถเขาก็
โอ้ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
แม่พันธุ์
ค่
สวัสดี
นะครับผม
ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของแม่พันธุ์เห็นว่าโค้งสุดท้ายแอดมินไม่ได้มาได้สามตัวเลยบ่แม่
มันได้โต๊ด
อู้เอาหลักฐานให้ดูหน่อยแม่เป็นยังไง สามตัวหกหกสี่แล้วก็ห้าห้าแปดใช่ไหมแม่
ใช่
โอ
และทะเบียนรถเขาก็ห้าแปด
้
ห้าแปดหกสี่
หกหกสี่กับห้าแปดเลย
อืม
โอ้เสียดายไม่ได้มาโค้งสุดท้ายอันนี้เป็นเลขอะไรแม่
ได้ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์อาจารย์น้อยเป็นคนทำใช่ไหม
ขันน้ำมนต์กับทะเบียนรถ
โอ
แม่ฝันเห็นทะเบียนรถคันเก่ามอเตอร์ไซค์คันเก่า
้ เพื่อนมาจากไหนแม่ทำไมถึงได้เลขตัวนี้
อยู่เขตตะวันตกนะนะหมู่สามน่ะเขตนางรอง
อืมครับครับผม เขาถูกกันเยอะไหมแม่
ถูกเยอะอยู่ เขาโทรมาถามตอนตอนวันเลขออกเขาก็บอกไปตัวนี้แหละ
ครับ อืมครับครับผม
แต่เขาไม่กล้าลงทุนเยอะเนาะเขาถูกกันเยอะอยู่หลายคนแต่เขาลงได้คนละยี่สิบคนละห้าสิบ
โอ้ครับครับผม
สามตัวโต๊ด
ขันน้ำมนต์ได้หางเดียวเลยเหรอคะแม่ขันน้ำมนต์
ได้สองหางหกหกสี่กับห้าห้าแปด
โอ้ โอ
อืมค่ะ
้ ครับครับผม เพื่อนมาสะเดาะเคราะห์เห็นว่าถูกกันคนละร้อยสองร้อยเลยบ่แม่
เจ้าของบ้านเขาโดน ไหมลูกชายเขาซื้อถูกอยู่เขาบอกว่าลูกชายเขาซื้อถูกอยู่ร้อยหนึ่ง
อืมครับครับผม
เขาแยกสองตัวด้วยคงจะได้เยอะอยู่แต่เขาไม่กล้าบอกเราเนาะเขาบอกเราแค่นั้น
ครับ ครับก็คือได้หกหกสี่กับ หกหก
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
ใช่
เท่ากับได้บนล่างเลยใช่ไหมแม่
เขาได้บนล่างแต่ หกหกสี่น่ะมันเป็นตัวโต๊ดเนาะมันไม่ตรง
อืม ครับครับผมแต่ก็ถือว่าถูกบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
โอ้ ครับครับผม แม่นมากอาจารย์น้อยเป็นคนทำเองเลยใช่ไหมแม่
จานน้อยคนทำเขาสะเดาะเคราะห์ทั้งครอบครัวเขานั่นแหละ
อ๋อครับครับผม อืมแล้วเจ้าภาพคนที่มาเนี่ยเข้ามากันเยอะไหมแม่วันงาน
สามสี่คน
สามสี่คน ก็คือลูกชายเนี่ยเป็นคนซื้อแต่ว่าแม่ไม่ได้สนใจไม่ได้ซื้อเนาะแม่เนาะ
แม่ไม่ครอบครัวพ่อแม่เขาไม่ค่อยจะ ก็เขาเขาบอกว่าเขาซื้อซื้อซื้อทีไรก็ไม่เคยถูกก็ว่างี้เนาะ
อืม
ก็เลย ไม่ได้เอาเห็นแต่ลูกเขาเฉลียวใจเอาได้ร้อยหนึ่ง
ครับครับผมก็คือพ่อแม่อันอาจจะไม่มีดวงก็เลยให้ลูกนี่ทำทำหน้าที่ซื้อแทนเนาะแม่เนาะ
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้
ดวงของเขา
ครับ
พ่อแม่เขาคงจะไม่มีดวงอะเนาะ
ครับผม
คงจะมีโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้โชคใหญ่เหมือนลูก
ครับ ก็ถือว่าดีเนาะแม่เนาะถูกถึงจะถูกเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าถูกก็ถือว่าถูกเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม
ได้
<laughs> ขอพักยกนิดนึง
เออทำพิธีได้วันไหนแม่
วันที่สิบสี่
สิบสี่ก่อนเลขออกสองวันเนาะแม่เนาะ
ใช่ เนี่ยรายละเอียดเนี่ยื
อ ม รายละเอียดที่คุณแม่จดเอาไว้
จ้ะ
ทะเบียนรถก็ยังห้าแปดอีก
อ๋อเซเว่นก็ยังสี่หกทั้งห้าแปดพร้อมเนาะแม่เนาะ
สี่หก ครับ
สี่หกนี่ สี่หกนี่คือทะเบียนรถคันเก่ามอเตอร์ไซค์คันเก่าแม่แม่ฝันเห็นแล้วมันก็เกี่ยวข้องกันเนี่ยแม่ก็เลยตีออกมาได้อย่างนี้
อืม อืมสี่หกห้าแปดมาบนล่างเลย
จ้ะ
แล้วงวดนี้จะมีคนมาสะเดาะเคราะห์กับอาจารย์ไหมคะแม่
อืม
เขาจะสะเดาะอีกสองวันนะเสริมดวง
อืมครับผม
สองสองวันที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวจะมาตามเลขขันน้ำมนต์ให้ท่านผู้ชมอีกนะคะ
เออยังไงก็ฝากกดรอกดติดตามไว้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าอาจารย์น้อยทำพิธีอยู่นี่นี่มันมักจะแม่น
ติดตามลูกศิษย์ลูกหา
อืมเนาะแม่เนาะ
ทำทำในหมู่บ้านเดี๋ยวนี้แม่นแล้วแหละ
ครับ ครับ
เข้าสามตัวแต่จะได้ตัวโต๊ดนะ เอฟ ซี
ครับ
มันไม่ตรงอะเนาะ
ครับผม
หรือว่าตาปู่อยู่บ้าน
ก็
บ้านแห่งนี้แกเปิดทางให้แล้วหรือเปล่าแม่เนาะ
เออ
วันนั้นก็ขอก็หลุดไปเนาะมาได้วันสุดท้ายสองวันที่จะออก
ครับ
นึกว่าจะไม่ออกพอหวยออกโอ้ยแม่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
แต่ลูกลูกศิษย์เขาซื้อทีนี้เขาก็ซื้อของมาฝากน่ะเยอะอยู่
อื มครับผม
คนละเล็กละน้อย
ครับ ก็คือทั้งไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้ลงช่องด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่เสียดายมาก
โอ้เสียดายมากเลย นะครับคุณแม่ทำพิธีได้วันที่สิบสี่นะครับ เสียดายแอดมินไม่ได้มาตามโค้งท้ายก็คือว่าโซนนี้ไม่ได้วิ่งมาหาใครเลย เสียดายมากเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืมไม่เป็นไรงวดนี้เราเอากันใหม่เนาะแม่เนาะเริ่มใหม่
จ้ะ
นะครับรุ่นใหม่ทีนี้ของงวดนี้ฝันดีหรือยังแม่
ฝันว่า บ้านหลังนั้นน่ะเขาย้ายบ้านมาติดกับบ้านหลัง หลังของแม่อยู่ตรงนี้น่ะ นี่เขาขุดหลุมเนาะ ขุดหลุมเป็นกลมๆกำลังย้ายบ้านเข้ามาใส่ บ้านเลขที่แม่ก็หนึ่งสองห้า เอ๊ะมันเป็นกลมๆอ่ะหลุม แม่ก็เลยตีเอาห้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ห้าสาม
โอ้ครับหนึ่ง หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าบ้านเลขที่
ครับแล้วก็หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ
ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสาม
โอ้ทำไมถึงตีเป็นอย่างนั้นแล้วแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ฝันว่าเขาย้ายบ้านย้ายบ้านแต่ย้ายบ้านยังไงมีคนผู้ชายสามคน
อืม
พากันหามมาหลุมก็เขาก็ขุดไว้เหมือนหลุมบ้านที่เขาจะลงเสาอะเนาะ
ครับ
ก็เตียนเตียนนะที่ตรงนี้มันเตียนมันไม่รกหรอก
ครับ
เขาทำบ้านใหม่เอ๊ะย้ายทำไมก็จะเอาดินลงเอาดินลงทำไมขุดหลุมลง <laughs> ก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
ก็ขุดหลุมเอารอไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดันขึ้นอีกโอ้ยเองก็จะดันขึ้นก่อนก็ไม่ได้เนาะแล้วก็ค่อยเอาดินลงก็เลยว่าอย่างนี้
ครับผม
ผมก็อยากย้ายมาอยู่ใกล้ๆป้าตรงนี้เขาเรียกทางนี้ว่าป้าเนาะ
ครับ
น้องเขยอะก็เลยว่าเออตื่นขึ้นมาเล่าให้ลูกฟังจะมาบ้านเลขที่เราไหมก็คุยกันอย่างนี้เนาะ
อืม ครับ
แล้วหลุมล่ะหลุมมันกลมหลุมก็กลมก็ตีเอาหนึ่งสองแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็ห้าสาม
ครับ
ผู้ชายสามคนตีเป็นหกสามอีกหางหนึ่ง
อืม ครับผม
อะ อะไรนะคะแม่ เพิ่ม เพิ่ม หกสาม อีกหางหนึ่งใช่ไหมคะ?
จ้าเอาสองตัวไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วจะมาโค้งสุดท้ายถึงจะได้สามตัวถ้าหากมีเวลามานะ
ครับ
ก็
เสียดายเนาะ พูดถึงนี่เสียดายไม่หายเนาะแม่เนาะ
เสียดายไม่หายแล้วแม่ก็เสียดายดีดีแต่ว่าเขาถูกเขาก็ส่งไอ้นั่นไอ้นี่มาให้เขาปลอบใจแม่แม่ไม่ได้เอา
หรือว่าถ้ามันใกล้ ๆ วัน อย่างงี้ แม่โทรบอกแอดมินด้วยนะคะ บางทีแอดมินก็ไม่รู้ เพราะว่าเรามาตามวันที่ สิบสาม แล้วเนาะ มันก็โค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกให้เขาโทรบอกอยู่เขาก็ทำไอ้นั่นไอ้นี่ก็ลืม
อืม ต่างคนต่างยากเนาะแม่เนาะ
ทำอืมใช่
แอดมินมาหามาหาแม่วันที่
ใกล้ ๆมื้อ
สิบสอง แม่ไปทำได้วันที่
ค่ะ
สิบสี่ มันหลังแอดมินมาเนาะแม่เนาะ
วันที่สิบสามวันนั้นทำอะไรนะ
เออ
เลี้ยงเพลพระทีนี้ตอนเย็นเขาก็มาเขาบอกว่าทำพรุ่งนี้ได้ไหมป้าได้พรุ่งนี้แล้วถามอาจารย์ดูก่อนว่าเขาจะมีเวลาว่างก็พอดีว่าเออเออทำให้แกไปแกก็
อืม อืม
ลำบากมากขนาดคนเคยมีฐานะนะทุกวันนี้แกก็พออยู่พอไปอะเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
แต่เขาก็ดีกว่าทางนี้อยู่
งวด ครับ ก็คืองวดนี้นี่อยากจะแก้ตัวให้กับ เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
ขอตรงๆไปเลยงวดนี้ แต่ว่าเอาเลขความฝันคุณแม่ไป
เอาฝันแม่ไปก่อน
ค่ะ
เออ
แต่แม่
สอง ตัวมีห้าศูนย์ ห้าสาม นะแม่
ห้าศูนย์หนึ่งสองห้าสามแล้วก็หกสาม
ครับ
ใช่
เอาไปละมั้ย ถ่ายต่อจากเมื่อกี้เนาะแม่เนาะ ก็คือเลขที่คุณแม่จะให้เป็นเลขความฝันวันนี้ก็คือเป็นความฝันหนึ่งสองห้า ห้าศูนย์ ห้าสาม แล้วก็หกสามเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออ
แต่ว่าคุณแม่เคยฝันอยู่ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับบ้าน แล้วมันออก สองห้า เนาะวันนั้น
อืม
ที่ออกทะเบียนบ้าน
สามห้าสองสามห้าสองวันนั้น
สามห้าสอง
อืม
บ้าน
ค่ะ
อืม ครับผม ก็คือให้ เอฟ ซี ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เออ ครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวโค้งโค้งโค้งสุดท้ายในใกล้ๆวันออกเดี๋ยวค่อยมาตามเลขแม่ใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
แล้วเราจะจุดธูปไหมแม่งวดนี้?
อืม
ลูกน้อยว่าจะไปขอตาอยู่
อื
อ๋อไปจุดที่นาใช่ไหมคะแม่
มครับ
จ้ะที่ลังเลลังเลไม่ไปคือว่าจะจะเทปูนให้ท่านพอดี ดินมันยุบน่ะ
อ๋อ
รถมันลงไม่ได้รถขนของลงไปไม่ได้
ตรงตรงไหนแม่
ตรงทางเข้าอะน้ำมันท่วม
อ๋อ
อืม
ก็เลยชะลอไว้ก่อน
ครับ
ค่ะหน้าฝนฝนนำนะแม่เนาะช่วง
เออ
จ้ะ
อืมครับอยากจะเทดินให้ให้ตาเนาะแม่เนาะ
อยากจะเทให้ท่านอยู่
อืมถ้าตาให้สามตัวงวดนี้อาจจะได้เทให้ตาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
รอให้ดินมันดีๆก่อน นะครับผม เนาะ ก็คือ คุณแม่เอ้ยอันนี้อะไรแม่ นี่อะไรแม่
นั่นแหละก็ถูเขาถวายพระเครื่องเอาไว้ถ้าแจกลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อ
เหรียญพ่อแก่
อืม
อันนี้ไว้แจกลูกศิษย์บ่แม่ไม่ได้ให้บูชาใช่ไหม
บูชาหรือยังไงลูกน้อย
โอ
อ๋อคน้ที่ถูกเขาเอามาให้ใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าบูชาก็ให้เขาบูชา อ่านิดหน่อยพอพอเราได้ค่าเครื่องพิธีปลุกเสกแล้วคืน
บูชา อืม
ส่วนค่าเหรียญก็
อ๋อ
อันนี้ไป
นี่มันก็มี
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำพิธีปลุกเสกอยู่
ธง มีธง
ทางร้านเขาปั๊มมาเขายังไม่ได้ปลุกเสกให้
เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศน่ะเขาซื้อถวายมาให้
อ๋อแม่เก็บ เก็บให้ดูหน่อยแม่ นี่บูชาเหรียญเท่าไหร่แม่
เหรียญพ่อแก่
ไหนเก็บเก็บให้ดูหน่อยแม่ เอฟ ซี อยากบูชาได้เลยใช่ไหมแม่โอ้นี่จารย์น้อยปลุกเสกแล้ว
ยังยัง
ยังยัง
ยังโอ้จะปลุกเสกให้เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมจารย์
ใช่
อืมเป็นเหรียญพ่อแก่เนาะ
จ้า
อ่าสนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณครับแม่ครับผมยังไงเดี๋ยวแอดมินมาตามแม่ใหม่โค้งสุดท้ายนะครับ
จ้า
อืมเดี๋ยว
เอาเอาเป็นความฝันไปก่อนเนาะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
เออครับผมแม่ย้ำมาอีกรอบหนึ่งได้แม่ตัวไหนก่อนกดท้ายคลิป
คือฝันเกี่ยวกับเขาย้ายบ้านมาแอบอยู่ใกล้ๆบ้านแม่เนาะแม่ก็ตีเป็นบ้านหนึ่งสองห้า
ครับ
ค่ะ
บ้านเล็กที่แม่น่ะ
อืม ครับ
ทีนี้ตีอีกหางหนึ่งก็คือห้าศูนย์ ห้าสามหกสาม
อืมครับครับผมตีตามลัทธิของคุณแม่เลยเนาะ
จ้า
อืมถูกผิดไม่ว่ากันเนาะแม่เนาะ อืม
ถูกผิดก็ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอา
อืมครับ ก็คือสี่สี่หกเอ็นหกหกสี่งวดก่อนถูกประมาณกี่คนแม่พอนับได้ไหม
อ๋อไม่รู้เขาโทรมาถามกี่คนวันนั้น
มี เอฟ ซีโทรมาถาม
คนเออที่
สิบกว่าคนนี่แหละ
เออก็โทรมาทางนั้นน่ะทางโลกนั่นใช่
โทรมาถามอาจารย์น้อยอืม
ไม่รู้แต่ว่าถูกหลายคนอยู่เขาว่างี้
อืม อืมครับครับผมโทรมาถามทางอาจารย์น้อยเนาะ
จ้า
ก็เลยบอกไปหกหกสี่กับห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
อืมครับครับผมยังไงงวดนี้ก็ฝากกดรอกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แนวทางของแม่พันธุ์นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ